สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนายวรัญยูสมบุญ
ผมชื่อนายธีรพัฒน์ มูลน้อย
วันนี้เราจะพามาดูร้านที่เราฝึกงานนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือบริษัท Unity ไอ ที System หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าร้าน Advice ที่เราอยู่ณตอนนี้คือสาขาเซ็นทรัลเชียงรายนั่นเองค่ะ มาเดินไปร้าน Advice สาขาเซ็นทรัลเชียงรายด้วยกันนะคะ และนี่ก็คือบริษัท Unity ไอ ที System หรือที่เราเรียกกันว่าร้าน Advice กันนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับพี่พนักงานในร้านกันทั้งหมดเลยนะคะ คนที่หนึ่ง นางสาวอลิสรากาพัง ตำแหน่งผู้จัดการค่ะ คนที่สอง นางสาวกัญญารัตน์ราชคม ตำแหน่งแคชเชียร์ค่ะ คนที่สาม นายณัฐพงษ์แสนนิทา ตำแหน่งพนักงานขายค่ะ
คนที่สี่ นายอัษฎาวุธ นามหงษ์ ตำแหน่งพนักงานขายครับ คนที่ห้า นายณัฐพล คำดี ตำแหน่งช่างซ่อมครับ
หน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายซึ่งมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ลง Windows สอง ติดตั้งโปรแกรมพื้นฐานค่ะ สาม ห่อแล็ปท็อปและสินค้าอื่นๆตั้งโชว์หน้าร้านค่ะ สี่ ได้เรียนรู้วิธีประกอบคอมและได้ลงมือทำเองค่ะ
การได้ฝึกงานที่บริษัท ยูนิตี้ ไอ ที ซิสเต็ม จำกัด หรือร้าน แอดไวซ์ สาขาเซ็นทรัลเชียงราย ทำให้เราได้เรียนรู้ทักษะงานช่าง ไม่ว่าจะเป็นซ่อมคอม ประกอบคอม หรือจะเป็นงานบริการลูกค้า ขายสินค้าหน้าร้าน อีกทั้งยังได้เรียนรู้วิธีการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ทั้งการประสานงานและการทำงานร่วมกับผู้อื่น สุดท้ายนี้ บริษัท ยูนิตี้ ไอ ที ซิสเต็ม จำกัด ไม่ได้เป็นที่ที่จะให้ความรู้เพียงอย่างเดียว แต่เป็นที่ที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคุณ ขอบคุณครับ